คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการดูและฟังนะคะ
สวัสดีค่ะมูเตรวยนะคะ วันนี้มาเจอกับมิ้นอีกแล้วนะคะ เรามาอยู่กันในหน้าเกม Spin Winner นะจ๊ะ เป็นเกมใหม่เนาะโอเค เราก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะคะ วันนี้ก็พกทุนมาที่ 250 บาทนะคะทุกคน ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็เข้าไปดูในตัวเกมก่อนเลยเนาะเกมนี้นะคะง่ายมากนะทุกคนมีตัว Y มีสัญลักษณ์ Scatter แล้วก็มีตัวสัญลักษณ์ของเกมเขาด้วยนะคะ จุดเด่นของเกมนี้เนี่ยก็คือตัวคูณนั่นเองนะคะ ตัวคูณเนี่ยจะคูณมาเยอะมากๆนะคะ มีตั้งแต่คูณ 2 จนถึงคูณ 10 ไปเลยนะทุกคน คือดีมาก คือแล้วแบบส่วนของฟรีเกมนะคะก็ต้องได้ 4 ตัวเช่นเดิมเลยนะจ๊ะ
ตัว ฟิวเจอร์เขาคือน่าเล่นมากๆนะทุกคน
ถึงจะได้เข้าหมุนฟรีเนาะ สามารถซื้อ free spin ได้ด้วยนะคะ เกมนี้เนาะ เลิศมากนะคะ โอเค แล้วมาดูวิธีการชนะกันเลยนะ มีมากกว่า 30,000 กว่าวิธีเลยนะคะทุกคน ง่ายไหมล่ะ ก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะคะ ไปลุยกันเลย ปรับ bet ไปเลยนะจ๊ะ bet 50 ไปเลยวันนี้ขอเล่นโหดๆหน่อยแล้วกัน ไปลุ้นกัน bet 50 กับ 250 จะรอดไหม ไป เริ่มแบบ ยังไงเหลือ 100ละ เอาเกือบไม่รอดเกือบไม่รอด คูณเท่าไหร่เนี่ยคูณ7คูณ7เรียบร้อย ขึ้นรางวัลก้อนโตเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ โอ้โหเหลือ100นึกว่าจะไม่รอดแล้วนะกด2ทีหมดเลย โอเคได้มา 1,750 นะจ๊ะ ไปกันต่อเลยนะคะก็ขอปรับ bet นิดนึงละกันนะ วันนี้ขอเล่นแบบโหดๆเลยวันนี้ขอปรับ bet อีก200นะ โอเคไปกันต่อเลยจ้ะ คูณ10เป็นยังไงล่ะ 1,200 คูณ10แบบนี้สวยงาม 1,200 คูณ10แบบนี้ก็ต้องได้ 12,000 ค่ะ เอาเรื่องนะคะเอาเรื่อง สุดยอดมากๆเลย super mega นะคะได้มา 12,000 นะจ๊ะ ไปกันต่อเลยนะจ๊ะขอปรับ bet ไปนิดนึงนะคะ bet 300ไปเลยนะจ๊ะ จัดไปค่ะ ยังไงต่อสิ โอ้ยเสียดายนะ ไม่มีตัวเชื่อมนะ โอเค สวย โอ้โห ดอกนี้ยังไง มีตัวคูณอยู่ คูณ3เลยนะ โอ้โห เลิศค่ะ แตกรัวๆเลยนะ แตกนอกนะ นี่ยังไม่ได้เข้าฟรีเกมนะเนี่ย ได้มาอีก 9,945 เลยนะจ๊ะ โอเค เลิศมาก ไปกันต่อจ้ะ สวย สวย ไปต่อ ไปต่อลูก ไปต่อ โอ้ย ตายแล้ว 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 มา คูณ5เอาเรื่องนะคะเนี่ย เกมใหม่เอาเรื่องมาก โห รีบไปตามเลยนะจ๊ะ แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปแบบนี้แล้วนะ ไม่ตามก็คือพลาดมากๆเลย รีบไปตามกันเลยนะจ๊ะ ด่วนๆ ตอนนี้เกมจ่ายแล้วจ้า super mega อีกแล้วนะจ๊ะ ได้มา 16,725 บาท ไปกันต่อเลย จัดกันไปยาวๆ ยังไง free game เหลืออีกตัวเดียวเท่านั้น ตัวเดียวให้หน่อยไม่ได้หรือ มา 4ตัวเข้าหมุนฟรีเรียบร้อยนะจ๊ะ 8 รอบหมุนฟรีไปลุ้นกันใน free game เลยนะคะ เกมนี้ตัวคูณเขาเยอะดีเนาะ แต่ถ้าเก็บแต่ตัวคูณมาเราไม่ได้ให้อะไรเนี่ย ก็ไม่ได้อะไรเหมือนกันนะทุกคน ตอนนี้เก็บคูณ6มา โอเค คูณ5เป็นคูณ11โอเค ยังไม่ได้อะไรเลยนะ ได้แต่ตัวคูณแล้วตอนนี้ มา โอเค สวย ลงอีกไหมตัวเค ตัวเค โอ้โห รถสปอร์ต โอ้โห ตัวใหญ่ซะด้วย เป็นยังไง โอ้โห ดูคูณมาอีก คูณ15แบบนี้สวยไปเลยดิ เลิศมาก โอ้โห รางวัล super mega นะคะ ได้มา 30,900 นะทุกคน ได้มา 30,900 กว่าเลย โอ้โห ยังไงล่ะเนี่ย คูณ20แล้วมั้งรอบสุดท้าย โอ้ย มาแล้ว ยังไงต่อ เพิ่มตัวคูณมาอีก โอ้โห คูณ25 เรียบร้อยดอกนี้ จัดไปอย่าให้เสียชื่อ โอ้โห มูเตรวยก็รวยจริงๆนั่นแหละ โอ้โห ปังไม่รู้จะปังยังไงแล้วนะคะเนี่ย ใครสนใจนะคะ คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะ สุดยอดมาก บอกได้คำเดียวเลย แจกรัวๆเลยวันนี้แจกยับ แจกกันยับมากๆนะ อย่างมันนะทุกคนได้มาอีก 18,000 นะทุกคน โอเค ไปรวมรางวัลกันเลยนะจ๊ะ โอ้ยอมเลยนะได้มา 58,470 บาทนะคะ โอเคไปกันต่อ ไปกันต่ออีกสักหน่อยละกัน เรายังอยู่ใน bet 300นะทุกคน ยังเล่น bet 300กันอยู่ ไป จัดไป ตัวเค โอ้โหไม่ต่อ ไปจัดต่อ ยังไงเอ่ยยังไงยังไง มาหน่อยเร็วอุ้ยโห ตัวคูณเยอะมากเมื่อกี้ เอ้ยฟรีเกมฟรีเกมต้องลงแล้วโอ้โหเรียบร้อย4ตัวลงเรียบร้อยแล้ว โอเค อุ่นใจละได้เข้า free game แต่ก็ต้องลุ้นอีกแหละว่ามันจะจ่ายเปล่า โอ้เพิ่มรอบมาให้ free game 5ตัว โอเค10รอบเลยนะหมุนฟรีไปลุ้นใน free game กันเลยนะจ๊ะ รอบนี้รอบสุดท้ายไป โอเคเก็บตัวคูณมาคูณ6โอ้โหเอาหน่อยเอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยเพื่อน โอ้โหคูณ12เรียบร้อยดอกนี้ ดอกนี้สวยมาก เลิศค่ะ number one ไปเลยจ้ะ 13,320 นะคะโอเค ไปกันต่อจ้ะ จัดไปจัดไปโอ้โหเสียดายนะเนี่ยรถไม่ต่อตรงกลาง มา สวย ตัวคิวตัวคิว ตัวคิวไม่มาแต่ว่าตัวอื่นมาแทน โอเคเหลืออีก4รอบ4รอบสุดท้าย โอ้โหยังไงยังไงยังไงหัวใจหัวใจ สวย โอเค แตกไปอีกหนึ่ง โอ้โหแต่ละดอก ยอดมาก ได้มา 26,460 นะคะ3รอบสุดท้ายแล้วทุกคน3รอบแล้ว มา จัดไปเท่าไหร่เท่าไหร่23โอเคเอารอบสุดท้ายของเรา เฮ้ย ถุงมือหน่อยไหมโอ้โหเสียดายถุงมือมากเลยอะ โอเคได้มา 43,680 บาทนะคะ รอบนี้นะ โอเคได้โคตรเยอะอะทุกคนได้140,000เนี่ย สุดยอดจริงยอมเลยนะ โอ้โห ถือว่าเป็นเกมที่ดีฟีเจอร์น่าสนใจแล้วก็เล่นง่ายมากๆนะคะ โอเคใครสนใจนะคะ กดลิงก์เช่นเคยเลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ